หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เทคนิคที่หนึ่ง การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุล Balance the body with herbal drinks.
ประโยชน์ของคลอโรฟิลล์สด สี่ ประการหลัก หนึ่ง สร้างความสมดุลของกรดในร่างกาย รักษาระดับกรดด่างในร่างกาย และช่วยเสริมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย สอง ทำความสะอาด ทำความสะอาดระบบการย่อยอาหารและเม็ดเลือด ขจัดแบคทีเรียออกจากร่างกาย ลดอาการติดเชื้อขับสารพิษออกทางลำไส้ สาม บำรุง เสริมกระบวนการสร้างเม็ดเลือด ช่วยเพิ่มการสร้างฮีโมโกลบิน เพิ่มระบบหมุนเวียนโลหิตลำไส้ สี่ เสริมสร้างการเกิดใหม่ของเซลล์ และสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
ประโยชน์ของคลอโรฟิลล์ต่อร่างกาย ผิวพรรณสดใส ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น บำบัดอาการภูมิแพ้ เกิดจากการที่อาหาร อากาศเป็นพิษ โดยการสะสมติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน คนเราทุกวันนี้จึงเจ็บป่วยกันบ่อย ด้วยโรคหวัด น้ำมูกไหล เจ็บคอ ช่องหูอักเสบ ท้องเสีย และท้องผูกบ่อย ทำลายอนุมูลอิสระในเม็ดเลือด แก้โรคโลหิตจาง ลดความดันโลหิตสูง ระบบทางเดินอาหาร คลอโรฟิลล์ล้างพิษโดยตรงในกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก สมานแผลในกระเพาะอาหาร กระตุ้นเนื้อเยื่อให้ฟื้นตัว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนำพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ ช่วยขจัดสารพิษในเลือด ตับ และไต ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
ในภาพนี้จะเป็นโครงสร้างของคลอโรฟิลล์และเม็ดเลือดแดงนะคะ ในคลอโรฟิลล์สีเขียวนี้จะมีโมเลกุลนะคะเป็นแบบนี้ แล้วก็ในเม็ดเลือดแดงก็จะมีโมเลกุลแบบนี้ คือตรงกันทั้งสองตัว แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือในคลอโรฟิลล์จะมีแมกนีเซียม แล้วก็ในเม็ดเลือดแดงก็จะมีเฟอรัส เมื่อรับประทานคลอโรฟิลล์หรือดื่มคลอโรฟิลล์เข้าไปนะคะ ร่างกายก็จะสามารถดูดซึมเข้าไปได้ เพราะว่าโมเลกุลชนิดเดียวกัน แตกต่างตรงที่แค่แมกนีเซียมและก็เฟอรัสเท่านั้นเองค่ะ
วิธีทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น เคี้ยว แล้วคายกากทิ้ง คั้นแล้วกรองกากออก ผสมน้ำดื่ม ปั่นในน้ำเย็น โขลกให้แหลกพอประมาณ ละลายน้ำกรองกากออก ผสมน้ำดื่ม วิธีการเก็บรักษาน้ำคลอโรฟิลล์สด วิธีที่หนึ่งคือเก็บในอุณหภูมิของห้อง ไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ เพราะถ้าเกินสามชั่วโมงแล้วมันอาจจะรสชาติเปลี่ยนไป เก็บในตู้เย็น แล้วก็เป็นชั้นตู้เย็นในชั้นธรรมดาประมาณห้าวันนะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศอาจจะได้เกินเกินนั้นอาจจะเป็นเจ็ดวัน ก็ต่อไปคือเก็บในตู้เย็นในช่องแข็ง ในในช่องที่แค่แช่แข็งนะคะ ได้นานประมาณหนึ่งเดือน หรือเราจะทำเอามาเทใส่ในบล็อกน้ำแข็ง ให้เป็นก้อนๆก้อนๆแล้วเวลาจะใช้ก็นำมาใช้ทีละก้อน แล้วก็มาผสมน้ำอุ่นได้ ไม่ควรดื่มเมื่อรสของคลอโรฟิลล์เปลี่ยนแปลง
สิ่งที่ควรรู้ก่อนดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุล ภาวะของร่างกาย เช่น เย็นเกิน ร้อนเกิน หรือร้อนเย็นพันกัน คำนึงถึงสภาพอากาศเวลาณเวลานั้น เย็นหรือร้อน ชนิดของสมุนไพร ความเข้มข้นของสมุนไพร จำนวนครั้งในการดื่ม ไม่ควรดื่มหลังอาหารทันที เพราะอาจทำให้ท้องอืด การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุล ดื่มเพื่อป้องกันและแก้ไข ภาวะร้อนเย็นไม่สมดุลของร่างกาย ร้อนเกิน ภาวะเย็นเกิน หรือร้อนเย็นผสมกัน
การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุล กรณีมีภาวะร้อนเกิน ให้ดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น หรือที่เรียกว่าน้ำคลอโรฟิลล์สดจากธรรมชาติ กรณีมีภาวะเย็นเกินอย่างเดียว ให้งดสมุนไพรฤทธิ์เย็น แต่รับประทานสมุนไพรฤทธิ์ร้อนให้สมดุลพอดีค่ะ
การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุล วิธีการดื่มน้ำสมุนไพร ปริมาณและความเข้มข้นตามความต้องการของร่างกาย ดื่มครั้งละประมาณครึ่งหรือหนึ่งแก้วนะฮะ วันละประมาณ สองถึงสาม ครั้งก่อนอาหารตอนท้องว่าง ผสมเจือจางดื่มแทนน้ำเปล่า หรือผสมน้ำมะพร้าว น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำมะขาม ได้เล็กน้อย เพื่อให้ดื่มง่าย ดื่มโดยการผ่านไฟ โดยการกดน้ำร้อนใส่
พืชสมุนไพรฤทธิ์เย็นสำหรับทำน้ำสมุนไพรสดนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นย่านาง หรือบางพื้นที่จะเรียกว่าเถาวัลย์เขียว หรือบางที่ก็จะเรียกว่าขันยอค่ะ ต่อมาก็จะมีอ่อมแซบนะคะ หรือบางที่จะเรียกว่าเบญจรงค์ห้าสี หรือตำลึงหวาน หรือบุษบาริมทางค่ะ
ว่านกาบหอย หรือบางพื้นที่เรียกกาบหอยแครงหรือว่านหอยแครง ถ้าใช้สดควรใช้แต่น้อยค่ะ ว่านกาบหอย กาบหอยแครงหรือว่านหอยแครง เอ่อบางพื้นที่เรียกแตกต่างกันนะคะ เอ่อว่านกาบหอยนี่มียางนะคะ เอ่อจะทำบางคนนี่จะแพ้ง่าย ถ้าใช้สดนี่ควรใช้แต่น้อย ข้อควรระวังนะคะ ถ้าคนที่แพ้รู้ตัวว่าแพ้ง่ายก็ควรจะใช้ ถุงมือค่ะ ผักบุ้งหรือผักบุ้งแดง หรือผักบุ้งนา หรือกำจร หรือโหนดอกค่ะ มีผักบุ้งมีหลายชนิดนะคะ
มีหญ้าปักกิ่ง หรือหญ้าเทวดา หรือเล่งจือเช่านะคะ เป็นภาษาจีน หญ้าปักกิ่งนี้เป็นหญ้าเทวดาจริงๆนะคะ เพราะว่าปลูกได้ในที่เยอรมันด้วยนะคะ ซึ่งก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็มีเสลดพังพรตัวเมียหรือพญายอค่ะ
น้ำนมราชสีห์ โขมแดง หญ้าน้ำหมึก หญ้าหลังอึ่ง หญ้าปราบใบแหลมค่ะ
หญ้าปราบใบมน หมาน้อย หรือเรียกว่ากรุงเขม่านะคะ
ใบเตยค่ะ สำหรับใบเตยนะคะ ควรลอกเป็นใบๆนะคะ
ใบรางจืด ตำลึง ซึ่งหาง่ายในประเทศไทยนะคะ
ใบบัวบก ว่านงอกหรือพญาวานร หญ้าม้า
สำหรับสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ซึ่งเราใช้ในการปรับสมดุล สมุนไพร ฤทธิ์ร้อนเล็กน้อย คั้นดื่มผสม กับน้ำสมุนไพร ฤทธิ์เย็น ช่วยให้เลือดหยุด โดยการตำ พอกแผลสด ช่วยห้ามเลือด มีตัวยากันบาดทะยัก มีหญ้าสาบเสือและก็หรือเรียกว่าหญ้าดอกขาวนะครับ สมุนไพรฤทธิ์ร้อน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ต้ม ใช้ในสภาวะที่ร่างกายปรับสมดุลสำหรับ ท่านที่อยู่ ใน เขตที่มีอากาศหนาวเช่นต่างประเทศ เราจะใช้ขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มแล้วผสมกับสมุนไพรฤทธิ์เย็น ดื่มพอประมาณ ดูสภาพภาวะร่างกายของเราว่าช่วงนั้นเราเป็นอย่างไร เราสามารถปรับสมดุลตามสภาพร่างกายของเรา ดื่มพอประมาณและให้สบาย สำหรับสมุนไพรฤทธิ์ร้อน นอกจากเป็นสมุนไพรแล้วยังมีพวกผลไม้เช่น อ้อย น้ำส้ม แล้วก็ลำไย
ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หนังสือย่านาง หนังสือมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ ยูทูป ช่องหมอเขียวทีวี ดับเบิลยู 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 ดอท หมอเขียว ดอท เน็ต และ เฟซบุ๊ค หมอเขียวแฟนคลับค่ะ หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องทุกๆท่าน ชื่อล่านะคะ พัชรศรีสุขวิเศษสม จิตอาสาจากซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือหนึ่งยาเม็ดที่หนึ่งนะคะหนึ่งในเก้าของเทคนิคเก้าข้อหรือยาเก้าเม็ดของแพทย์วิถีธรรมของอาจารย์หมอเขียวค่ะ ด้วยตามที่อาจารย์ได้ค้นคว้าวิจัยทำดุษฎีบัณฑิตวิทยานิพนธ์มานะคะ คนเราทั่วไปแล้วตามหลักของสภาวะโลกปัจจุบันนะคะ คนเราจะมีอยู่สามสภาวะคือหนึ่งร้อนเกินนะคะ เย็นเกินหรือร้อนเย็นพันกัน ร้อนเกินอะไรยังแก้ง่ายนะคะ เอาพิษออกง่ายก็คือปรับสมดุลเย็นลงเข้าไป แต่ถ้าเย็นเกินแล้วก็ปรับร้อนลงมาใช่ไหมคะ แต่ร้อนเย็นพันกันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสภาวะที่แก้ยากหน่อยนึงด้วยน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ท่านมีหรือว่าอีกภาษาหนึ่งเรียกน้ำคลอโรฟิลนะคะ ก็เป็นการเทคนิคของการถอนพิษออกอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าท่านทำน้ำสมุนไพรเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เวลาท่านดื่มลงไปนะคะ สมมุติว่าบางท่านอาจจะดื่มเสร็จแล้ว อาจจะมีการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ หรือว่าไม่สบายตัวเนี่ยค่ะ ก็ลองเอาน้ำอุ่นผสมดูนะคะ หรือว่าผสมให้มันเจือจาง แต่ถ้าผสมแล้วดื่มแล้วก็ยังรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวไม่เบาตัว ก็มีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เอาน้ำเอาน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะ อย่างเช่นน้ำขิงนะคะ น้ำข่า น้ำตะไคร้หรือน้ำใบมะกรูดที่ต้มแล้วมาผสมกับน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือสมุนไพรที่เราเก็บมาจากสวนที่บ้านออสเตรเลียค่ะ เป็นสมุนไพรไร้สารพิษนะคะ ก็จะมีหลายตัวรวมกันอยู่ที่เห็น บางท่านอาจจะคิดว่าอุ้ยต้องใช้ขนาดนี้เลยหรือไม่ใช่นะคะ ท่านใช้เท่าที่มีเท่าที่หาได้แต่เผอิญว่าที่บ้านอ่ะมีเยอะเราก็เลยเอามาแนะนำตัวว่าเออมีตัวไหนมั่งใช้ได้ยังไงมั่ง หลักๆแล้วสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะเขาก็จะมีแคลเซียมเย็นที่สูงอยู่แล้ว ท่านอาจจะใช้หมุนเวียนกันไปหรือสลับกันไปสองตัวหรือสามตัวปั่นด้วยกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะแนะนำซึ่งเป็นนางเอกค่ะก็คือใบยะนางนะคะนี่คือใบยะนาง ซึ่งที่ออสเตรเลียนี่จะหายากมากตอนนี้กำลังเริ่มออกใบมาอย่างที่เห็นก็ถือว่า มีวาสนาสุดๆนะคะที่ได้ใส่ได้ขนาดนี้นะคะ น้ำยะนางเนี่ยค่ะเขาจะมีแคลเซียมสูงมาก ซึ่งภาษาอีสานอ่ะเขาจะเรียกว่าหมื่นปีไม่แก่ไม่เฒ่าก็เหมือนว่ากินแล้วอายุยืนนะคะ มีแคลเซียมสูงนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วช่วยต่อต้านมะเร็ง แล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะเขาจะมีสารที่ ละลายกรดยูริกค่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้านที่คนอีสานนะคะ เวลาเขาแกงหน่อไม้เขาจะใส่น้ำย่านางลงไปนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะคืออ่อมแซบนะคะ หรือเราจะพูดอีกแนวหนึ่งคือ ราชินีตัวรองค่ะไม่อ่อมก็แซบนะคะท่านสามารถกินสดกินกับส้มตำใส่ส้มตำได้ทุกเมนูเลยนะคะ นี่คือสามารถแก้ไข้ได้ด้วยนะคะแก้ข้ออักเสบซึ่งเขาก็จะมีแคลเซียมฤทธิ์เย็นนะคะ ท่านจะเห็นว่าดอกของอ่อมแซบหรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าบนจะลงห้าสีอะค่ะมันจะมีดอกอยู่ห้าสี ถ้าสมมุติท่านปลูกที่บ้านแล้วเห็นดอกออกมาสีต่างกันไม่ต้องตกใจนะคะไม่ใช่พันธุ์ต่างกันค่ะเพิ่งมารู้ว่าเวลาดอกที่เขาจะออกต่างสีนะคะมันอยู่ที่อาหารอยู่บนดินค่ะเพราะว่าที่บ้านในตอนที่เอามาปลูกใหม่ๆเป็นสีขาวนะคะตอนหลังมาเราก็จะเห็นว่าเป็นสีม่วงมั่งสีครีมมั่งออกชมพูมั่งพอไปค้นคว้าศึกษาอ่านหนังสือของอาจารย์ตามหลังมาถึงได้รู้ว่า ธาตุอาหารในดินนะคะมีผลต่อการออกดอกของเขานะคะ ส่วนนี้คือ หญ้าป่าปลายมนค่ะ หญ้าป่าใบมนเนี่ยค่ะช่วยเจริญอาหารเป็นยาระบาย ท่านที่ทำสวนที่ยังไม่รู้จักอาจจะคิดว่าเป็นหญ้านะคะอีกอีกตัวหนึ่งคือหญ้าป่าใบแหลมใบเขาจะเล็กเรียวกว่านี้นะคะ นี่คือหญ้าป่าใบมนซึ่งเอามาทำเป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นได้หรือว่าอาจจะเอาไปต้มแช่มือแช่เท้าด้วยก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้คือบัวบกค่ะบัวบกเนี่ยสมัยโบราณเขาบอกว่าแก้ช้ำในใช่ไหมคะ แต่บัวบกอ่ะเขาก็จะเป็นต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยลดอาการอักเสบของบาดแผล ส่วนตัวนี้คือหยวกกล้วยนะคะท่านที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านที่มีนะคะประโยชน์เขาสูงมากต้นกล้วยตั้งแต่รากยันใบยันหัวปลีเลยนะคะได้ทุกอย่าง สำหรับท่านที่เป็นกรดไหลย้อนหรือว่า กระเพาะอักเสบอะค่ะถ้าท่านปั่นกินแต่น้ำหยวกกล้วยอย่างเดียวเนี่ยค่ะ สักห้าหกวันซึ่งเคยทำมาแล้วด้วยตัวเองนะคะ อาการกรดไหลย้อนจะหายหรือว่าบางทีอาจจะเอาช้อนไปเสียบกับต้นกล้วยเลยแล้วก็ดื่มสักสองสามวันติดกันนะคะ อาการกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอักเสบจะหายไปค่ะ ค่ะอันนี้คือหญ้าเป็ดหรือ watercress นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยบำรุงสายตาและก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งซึ่งหญ้าเป็ดเนี่ยค่ะจะมีสองสีนะคะจะมีสีม่วง กับสีออกเขียวๆเหลืองๆแล้วแต่สภาพที่เขาได้รับอากาศว่าแดดแรงหรือว่าแดดตรงๆหรือลำไรนะคะก็จะมีสีต่างกันจะช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะ ส่วนอันนี้คือว่านกาบหอยค่ะว่านกาบหอยเนี่ยใช้ปั่นเป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ได้หรือว่าท่านจะใช้ต้ม ในการต้มดื่มเวลาท่านไอหรือมีไข้นะคะ แต่ระวังหน่อยเวลาบางท่านอาจจะแพ้นะคะอาจจะคันถ้าใช้สดๆในการปั่นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือว่าในการกินค่ะ ส่วนอันนี้คือก้ามปูหลุดนะคะก้ามปูหลุดเนี่ยมันจะตัวคล้ายๆกับไผ่น้ำซึ่งไผ่น้ำเนี่ยค่ะจะแก้โรคไตแต่ไผ่น้ำก็จะออกเป็นสีเขียวจะไม่เป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะเขียวล้วน อันนี้แก้หนองในนะคะบำรุงกระดูกได้ด้วยนะคะแล้วเวลาใครที่มดลูกอักเสบหรืออะไรเนี่ยค่ะ ต้มดื่มได้ค่ะสามารถทำให้ท่านบรรเทาอาการได้ถ้าต้มกินบ่อยๆก็อาจจะหายไปเลยเพราะว่าอยู่ที่ว่าเราใช้แล้วเบากายสบายใจแค่ไหนนะคะเบาตัว ส่วนอันนี้คือผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนเนี่ยค่ะบำรุงสายตาแคลเซียมสูงนะคะแล้วมีธาตุเหล็กสูงมากเหมาะสำหรับท่านที่ ทานมังสวิรัติอย่างพวกเรานะคะอาจจะมีอีกตัวหนึ่งคือผักบุ้งแดงซึ่งออกแถวทุ่งนาบ้านเรา อาจจะมีฤทธิ์ร้อนกว่าผักบุ้งจีนหน่อยนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรใช้ผสมกันได้นะคะ ส่วนอันนี้คือหญ้าปักกิ่งค่ะหรือฉายาของเขาคือหญ้าเทวดานะคะ เขาวิจัยออกมาแล้วว่าหญ้าปักกิ่งเนี่ยค่ะ สามารถต้านเซลล์มะเร็งได้ดีมากนะคะเขาถึงได้เรียกว่าหญ้าเทวดาเคยมีทดลองกับพี่น้องแถวนี้มาแล้วนะคะว่าตอนนั้นเขาเป็นมะเร็งผิวหนังที่หน้าผากอะค่ะ แล้วเขามาเอาไปปั่นกินประมาณเดือนนึงอะค่ะแล้วเซลล์มะเร็งเขาหายแล้วความดันเขาก็ลดลงนะคะ ส่วนอันนี้คือใบเตยค่ะ ใบเตยบำรุงหัวใจนะคะ ช่วยขับเลือดขับลมนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะศึกษาสมุนไพรเพราะว่าบางตัววันนี้อาจจะบอกรายละเอียดไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากสรรพคุณของเขา ท่านก็สามารถ เข้าไปดูในเว็บอาจารย์หมอเขียวนะคะว่าน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นตัวไหนมีสรรพคุณโดดเด่นคืออะไรนะคะ ข้อดีข้อเสียยังไงถ้าท่านดื่มเยอะไปจริงๆแล้วสมุนไพรอะค่ะท่านสามารถดื่มได้ในตอนที่ท้องว่างนะคะหรือจะใช้ดื่มแทนน้ำในระหว่างวัน ด้วยอยู่อย่างตัวหนูเองนะคะใช้ดื่มแทนน้ำเลยคือเราจะเจือจางให้มันน้อยลงหรือท่านจะดื่มก่อนอาหารหนึ่งแก้วก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีขั้นตอนของการทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ สมัยโบราณนะคะเขาอาจจะใช้ครกตำหรือท่านจะขยี้นะคะแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นะคะเนาะความสะดวกสบายก็จะมาก่อน เราก็จะเอาสมุนไพรที่มีนะคะมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรอย่างอื่น ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่หั่นเล็กนะคะเวลาปั่นไปมันอาจจะใช้ในเวลาในการปั่นที่นานขึ้นก็จะทำให้สมุนไพรที่เรา จะทำเป็นฤทธิ์เย็นนะคะก็จะกลายเป็นฤทธิ์ร้อนไปทันทีแล้วก็ใส่อย่างละนิดละหน่อยเอากรรไกรตัดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ระหว่างในการตัดสมุนไพรนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ออสเตรเลียในโซนซิดนีย์หรือเซ็นทรัลโคสต์นะคะ ถ้าท่านอยากได้สมุนไพรไปปลูก ติดต่อมาได้นะคะ ติดตามในเพจของ หมอเขียวพวทออสเตรเลียนะคะ ท่านก็มารับสมุนไพรหรือบางทีถ้าได้ไปในโซนที่ท่านอยู่ ก็จะเอาไปส่งให้ได้ค่ะ ปกติก็จะไปส่งในซิดนีย์หรือแถวฝั่งเวสต์แคมเบลทาวน์นะคะ นัดเจอกันเป็นแห่งๆ มาเอาได้สมุนไพรที่บ้านมีเกือบครบทุกตัวนะคะ ส่งข้อความมากันได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังร้อนอากาศกำลังร้อนจัดนะคะ ดูแลตัวเองกันค่ะ เป็นหมอดูแลตัวเอง อุ้ยกระเด็นกระโดน นะคะ ก็หั่นเล็กๆใส่แบบนี้ค่ะ ประมาณ นี่เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเวลาเครื่องปั่นที่มีความแรงขนาดนี้ นะคะ เห็นชัดกันไหมคะว่าเราจะใช้เครื่องปั่นนะคะ เวลาท่านปั่นนะคะ ท่านอย่าปั่น ทิ้งไว้นานทีเดียวค่ะ คือนับหนึ่งถึงสิบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กดทิ้งไว้ก่อน แล้วก็มาเริ่มใหม่กัน แค่นี้ก็พอละค่ะ เพราะว่าถ้าเราปั่นนานไป เขาจะเป็นฤทธิ์ร้อนแล้ว ธาตุอาหารและสรรพคุณก็จะเปลี่ยนไป อาจจะเจือจางลงหรือว่าสรรพคุณด้อยลงนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ผ้าขาวบางกรองค่ะ แล้วก็ บีบเอาแต่น้ำเขานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ได้มา ท่านอาจจะทำแบบเข้มข้นแบบสีเข้มอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะผสมเจือจางไว้ แต่ที่บ้านนะคะจะผสมให้เต็มเหยือก เพราะว่ามีพี่น้องมาหาทุกวัน บางท่านก็เอาขวดมาเติมไปเก็บไปที่บ้าน บางท่านก็มาดื่ม แต่เวลาท่านจะดื่มอะค่ะ ท่านดูตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะผสมน้ำประมาณ อย่าให้เข้มเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ อาจจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มเข้มข้นเกินไปนะคะไตเราจะทำงานหนัก อย่าลืมนะคะว่าอะไรที่มี คุณอนันต์ก็จะมีโทษมหันต์ถ้าเราใช้ไม่พอดีนะคะ นี่คือสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามารถดื่มได้ดื่มก่อนอาหารหรือเวลาท้องว่างค่ะ ดื่มแล้วก็จะชื่นใจ แล้ว ที่สำคัญนะคะ ของเราแพทย์วิถีธรรมใช้ของทุกอย่างมีประโยชน์คุ้มค่าอย่างกากที่ปั่นเนี่ยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ ถ้าท่านยังไม่ใช้ตอนนี้ คือเขาสามารถเอาไปผสมผงพอกนะคะ พอกแก้ร้อน แก้ปวด แก้เมื่อย หรือว่าเอาผสมน้ำแช่มือแช่เท้า หรือเอาไปต้มอาบเวลาท่านมีอาการตัวรุมๆจะเป็นไข้ เพราะว่า ฤทธิ์ของเขาก็เหมือนกับน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นทุกอย่างที่เรามีค่ะ แต่ถ้าท่านยังไม่ใช้นะคะ ที่บ้านทำแบบว่าเอาใส่ช่องฟิตอัดอัดไว้ เวลาจะใช้ก็เอาออกมาใช้ทีละหน่อย มีประโยชน์อยู่ค่ะ อย่าทิ้ง หลังจากต้มแล้วสมุนไพรใช้แล้วก็ยังเอาไปเป็นปุ๋ยในสวนได้นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังคลุมเครือเรื่องน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นต้องใช้ยังไง หรือมีประโยชน์อย่างไรยังไง ลองติดตามเพจของอาจารย์หมอเขียวนะคะ ในเทคนิคข้อที่หนึ่งน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ อาจจะมีคำแนะนำที่ละเอียดยิบยิ่งตอนสมัยอาจารย์บรรยายใหม่ๆ สมัยรุ่นพี่ส้มหรือทุกคนที่บรรยายมา หรือบางพื้นที่อาจจะไม่มีสมุนไพรครบแบบนี้ ใช้ของหาง่ายใกล้ตัวค่ะ เท่าที่มีเท่าที่จำเป็นที่เราหาได้ ไม่จำเป็นต้องมีสมุนไพรเป๊ะเหมือนที่ที่มีวันนี้หรือว่าที่ท่านอื่นบอกมานะคะ แพทย์วิถีธรรมค่ะ พึ่งตน นะคะ ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่ายค่ะ มาเป็นหมอดูแลตัวเองดีที่สุดค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์